เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนบางคนถึงเก่งในสิ่งที่ทำเหลือเกิน นักดนตรีที่เล่นเปียโนพลิ้วไหวเหมือนนิ้วลอยได้ นักกีฬาที่เคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างน่าอัศจรรย์ หรือโปรแกรมเมอร์ที่เขียนโค้ดได้ทั้งคืนโดยไม่หลับไม่นอน เรามักจะเรียกพวกเขาว่าอัจฉริยะ หรือคนที่มีพรสวรรค์ แต่เบื้องหลังความเก่งกาจเหล่านั้น มีความลับทางจิตวิทยาซ่อนอยู่สองอย่าง ที่ถ้าคุณรู้ คุณก็สามารถเก่งในเรื่องที่คุณต้องการได้เช่นกัน ความลับข้อแรกคือ กฎ หมื่น ชั่วโมง หรือ the ten thousand hour rule Malcolm Gladwell เคยเขียนไว้ว่า การจะเชี่ยวชาญเรื่องใดเรื่องหนึ่งถึงระดับโลก ต้องใช้เวลาฝึกฝนอย่างจริงจังประมาณ หมื่น ชั่วโมง ถ้าคุณฝึกวันละ สาม ชั่วโมง คุณต้องใช้เวลาถึง สิบ ปี ตัวเลขนี้บอกอะไรเรา มันบอกว่าไม่มีทางลัดสู่ความสำเร็จ บิลเกตส์เขียนโปรแกรมมาตั้งแต่เด็ก ก่อนที่เขาจะก่อตั้ง Microsoft The Beatles เล่นดนตรีในผับเล็กๆ คืนละ แปด ชั่วโมง เป็นเวลาหลายปี ก่อนจะโด่งดังไปทั่วโลก แต่เดี๋ยวก่อน การแค่ทำซ้ำๆ ไม่ได้แปลว่าจะเก่งขึ้นเสมอไป ถ้าคุณขับรถมา สิบ ปี คุณอาจจะขับเก่งเท่าเดิม ไม่ได้กลายเป็นนักแข่ง เอฟวัน สิ่งที่แยกแยะผู้เชี่ยวชาญออกจากมือสมัครเล่นคือ สิ่งที่เรียกว่า deliberate practice หรือการฝึกฝนอย่างเจาะจง คือการฝึกโดยมีเป้าหมายชัดเจนว่า วันนี้จะเก่งขึ้นเรื่องอะไร รู้จุดอ่อนตัวเองแล้วซ่อมมันทันที ไม่ใช่แค่ทำไปเรื่อย ๆ ให้จบวัน มันคือความแตกต่างระหว่างการเล่นเปียโนเพลงเดิมซ้ำๆ กับการฝึกท่อนที่เล่นผิดซ้ำๆจนกว่าจะถูก ทีนี้คำถามสำคัญคือ จะเอาแรงใจจากไหนไปฝึกโหดขนาดนั้นเป็น สิบ ปี คนทั่วไปคงถอดใจตั้งแต่เดือนแรกแล้ว นี่คือที่มาของความลับข้อที่ สอง คือ flow state หรือภาวะลื่นไหล คุณเคยทำงานอะไรสักอย่างแล้วจดจ่อจนลืมเวลาไหม รู้ตัวอีกทีผ่านไป สาม ชั่วโมงแล้ว แต่รู้สึกเหมือนแค่ สิบ นาที ไม่หิว ไม่เหนื่อย รู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับงานที่ทำ นั่นแหละครับ คือ flow state นักจิตวิทยาพบว่า สภาวะนี้คือสภาวะที่มนุษย์มีความสุขที่สุด และมีประสิทธิภาพที่สุด Flow state จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ ความท้าทายกับทักษะของเรามันสมดุลกัน ถ้างานยากเกินไป แต่ทักษะเราต่ำ เราจะเครียดและท้อแท้ ถ้างานง่ายเกินไป แต่ทักษะเราสูง เราจะเบื่อ Flow อยู่ตรงกลาง คือสภาวะที่งานมันยากพอดีพอดี ยากพอที่จะท้าทายให้เราต้องตื่นตัว แต่ไม่ยากจนทำไม่ได้ คนที่เป็นอัจฉริยะไม่ใช่คนที่ฝืนทนทำสิ่งที่เกลียดได้นานกว่าคนอื่น แต่พวกเขาคือคนที่รู้วิธีพาตัวเองเข้าสู่ flow state พวกเขาหลงรักกระบวนการฝึกฝน พวกเขาสนุกกับการแก้โจทย์ยากๆทีละนิด ความสุขของพวกเขาไม่ได้อยู่ที่ถ้วยรางวัลปลายทาง แต่อยู่ที่ก้าวเล็กๆ ระหว่างทาง ดังนั้นถ้าวันนี้คุณอยากเก่งอะไรสักอย่าง อย่างแรกยอมรับก่อนว่ามันต้องใช้เวลา อย่าใจร้อน อย่าเทียบความสำเร็จบทที่ หนึ่ง ของเรากับบทที่ ยี่สิบ ของคนอื่น อย่างที่ สอง ออกแบบการฝึกฝนให้สนุก หาจุดที่ท้าทายพอดีพอดี ถ้าอ่านหนังสือแล้วเบื่อ ลองเปลี่ยนเล่มที่ง่ายลง หรือลองตั้งโจทย์สรุปให้เพื่อนฟัง ถ้าออกกำลังกายแล้วท้อ ลองลดความหนักลง แต่ทำให้ต่อเนื่อง หรือหาเพื่อนไปเล่นด้วย จำไว้ว่า อัจฉริยะไม่ใช่ปีศาจที่มาจากต่างดาว แต่คือคนธรรมดาที่ตกหลุมรักความน่าเบื่อของการฝึกฝน เขาไม่ได้ทำเพราะเขาต้องทำแต่เขาทำเพราะเขาอยากทำ และเมื่อคุณเจอสิ่งที่คุณพร้อมจะอยู่กับมันไปหมื่นชั่วโมง เมื่อนั้นแหละครับ คุณจะค้นพบความหมายของชีวิต ขอให้คุณเจอ flow ของคุณ แล้วดำดิ่งลงไปในนั้นอย่างมีความสุข เพราะเส้นทางสู่ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องเต็มไปด้วยความทุกข์เสมอไป